สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาสรุปข่าวของเชลซีหรือว่าถ้ามีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจเป็นข่าวใหญ่ก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ก็วันนี้วันจันทร์เชื่อว่าหลายคนน่าจะกำลังเดินทางไปทำงานยังไงก็ขอให้ทำงานต้นสัปดาห์อย่างมีความสุขแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมีหน้าที่ในการมาอัปเดตข่าวให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกัน ซึ่งก่อนอื่นเลยครับตามธรรมเนียมเหมือนเดิมครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาแล้วก็บ๊วยเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับช่วงบ่ายช่วงเที่ยงอยากหาเครื่องดื่มที่ทำให้สดชื่นก็แนะนำสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Celerio Compact Eco Car สุดคุ้มได้ง่ายๆแล้ววันนี้นะครับกับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สามพันสามร้อยสอง บาทนานสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า เดือนนะครับก็คุ้มสุดๆครับตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้รายละเอียดเพิ่มเติมครับสอบถามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก็ไปเรื่องมันที่โค้ชครับที่มีข่าวกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็วนเวียนอยู่กัน สามสี่ ชื่อเนี่ยนะฮะทาง Sky Sport ครับรายงานบอกว่ารายชื่อสุดท้ายครับของกุนซือที่จะคุมเชลซีเนี่ยมีสี่คนนั่นก็คือโรเบโต เดแซบี้ โทมัสแฟรงค์เอนโซ มาเรสกาแล้วก็คีแรน แมคเคนนา ซึ่งเบนจาคอบก็รายงานครับว่าไม่ได้มีชื่อของรูเบน อโมริมและชาบี้ เอนันเดสอยู่ใน list นะครับ ขณะที่ฟาบิโซ โรมาโน่นะครับก็รายงานบอกว่าเอนโซ มาเรสกากำลังรอการตัดสินใจจากเชลซีอยู่หลังจากมีการพูดคุยกันเมื่อวันก่อน ขณะเดียวกันฮะทางฝั่งของสื่อเยอรมันครับ ซี เอฟ Bayern รายงานบอกว่าทางโทมัสแฟรงก์กุนซือของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยได้มีการประชุมร่วมกับเชลซีหลายครั้งแล้วนะครับเนื่องจากเขาคือหนึ่งในแคนดิเดตที่จะรับงานต่อที่เชลซีนะครับ ส่วนสื่อที่เป็นแฟนเชลซีเนี่ยนะท้องถิ่นรายงานบอกว่าแคนดิเดตอีกคนนึงก็คือโรเบโต เดแซบี้ครับแต่หลายสื่อรายงานว่าพวกเขายังคงหาโค้ชใหม่อย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปและจะเลือกคนที่ใช่จริงๆขณะเดียวกันนะฮะก็ Daily Telegraph ครับซึ่งเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือได้บอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของทั้งโทมัสแฟรงค์และมาริโซ โปเชติโนโดยพวกเขายังตามหาตัวเลือกต่อเนื่องก่อนที่จะตัดสินใจอนาคตของเอริกเทนฮาก ขณะเดียวกันก็มีรายงานบอกว่าทางแฟรงค์ลัมพาร์ดอดีตกุนซือของเชลซีเนี่ยก็ถูกพิจารณาในการ เข้ามาคุมทีมเบอร์ลี่นะครับแทนที่ของแวงซองกอมปานีนะครับ นอกจากนี้ก็มีบทสัมภาษณ์ของเบนชิเวลครับพูดถึงการปลดมาริโซ โปเชติโนออกจากตำแหน่งนะฮะแกไปดู เอฟ วัน ที่ราชรัฐโมนาโกนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างแน่นอนครับแต่ใครที่เข้ามาผมก็มั่นใจว่ามันจะเป็นไปได้ด้วยดี นอกจากนี้ฮะก็มีบทสัมภาษณ์ของคีแรนแมคเคนนานะครับหนึ่งในแคนดิเดตที่จะคุมเชลซีเนี่ยเขาบอกหลักการของผมเนี่ยหนักแน่นมากๆนะครับและผมคิดว่าผมจะไม่มีวันละทิ้งมันไปผมเชื่อในการเล่นฟุตบอลครับโดยมีแนวทางที่ชัดเจนมันไม่ใช่การขึ้นเกมจากแนวหลังหรือการกดดันเพรสซิ่ง สูงนะครับผมอยากให้ทีมของผมทำได้อย่างไร้ที่ติทั้งสองแบบ นอกจากนี้นะฮะก็มีข่าวเกี่ยวกับการซื้อขายผู้เล่นนะครับบอกว่าเชลซีเนี่ย กำลังหาผู้รักษาประตูมือหนึ่งในตลาดนักเตะรอบนี้และกำลังจับตาดูเจมส์แทรฟฟอร์ดครับผู้รักษาประตูของทีมเบอร์ลี่ซึ่งเป็นผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษชุด ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งช่วงหลังในเจมส์แทรฟฟอร์ดเนี่ยเป็นสำรองของอายาเน่มูริชนะครับซึ่งถ้าจะหามือหนึ่งจริงๆเนี่ยผมว่าเจมส์แทรฟฟอร์ดไม่ใช่คำตอบเลยนะครับขณะที่แกรมไบลี่ครับก็ตีไว้เป็นลือเหมือนกันนะฮะบอกว่าเชลซีเนี่ยได้เริ่มการเคลื่อนไหวเพื่อคว้าตัวโทซินอาดาราบิโอโยนะครับกองหลังของฟูแล่มนิวคาสเซิลเนี่ยนำหน้าแมนยูครับในการไล่ล่าตัวกองหลังรายนี้แต่ตอนนี้เชลซีได้เข้ามาร่วมวงด้วยแต่ผมให้ตีไว้เป็นลือเลยนะครับคือตอนนี้อาดาราบิโอโยเนี่ย หมดสัญญาไม่ต่อสัญญากับฟูแล่มนะครับแล้วก็เป็นฟรีเอเย่นตอนนี้ตัวเต็งมากที่สุดคือแมนยูไนเต็ดนะครับเชลซีเนี่ยเพิ่งมามีข่าวแล้วก็ไม่ใช่สื่อใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นอาดาราบิโอโยก็ตีไว้เป็นลือก่อนคือตราบใดที่เราไม่ได้ปล่อยชาโลบาออกไปได้นะครับหรือกองหลังใครออกไปเนี่ยผมว่าเชลซีน่าจะยังไม่เสริมเข้ามาให้เป็นภาระนะฮะถึงแม้ว่าจะได้ฟรีก็ตามแต่ต้องจ่ายค่าเหนื่อยแล้วก็กองหลังอย่าลืมนะเรายังมีเวสลีย์โฟฟาน่าอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอาดาราบิโอโยตีไว้เป็นลือได้เลยแต่ถ้าได้มาก็ถือว่าดีนะฮะเพราะว่าแกเป็นอดีตเด็กเก่าแมนซิตี้ด้วยนะครับขณะที่ทีมทอล์คครับรายงานว่าเชลซีและนิวคาสเซิลจับตามองเรยันเชกี้ครับปีก wonderkid ของโอลิมปิกลียงมาสักพักนะครับและเชลซีจะทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะนิวคาสเซิลก็เคยมีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งถ้าจำมันได้นะฮะใครเล่น เอฟ เอ็ม นะฮะฟุตบอลเมเนเจอร์เรยันเชอร์กี้นี่เป็นดาวรุ่งอนาคตไกลขณะเดียวกันเลอกิฟส์ก็รายงานครับบอกว่าโบรย่าเป็นหนึ่งในรายชื่อที่เป็นเป้าหมายของโมนาโกครับเพื่อจะไปแทนที่วิซัมเบนเยดแดนะครับก็ มีรายงานว่าวิซัมเบนเยดแดก็จะเอ่อออกจากทาง โมนาโกนะครับเพราะว่ากำลังจะหมดสัญญานะครับที่เหลือก็ มีรายงานจาก Evening Standard ครับบอกว่าโรเบโตเดซบี้เนี่ยต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมาะสมกับทางเชลซีนะครับ แล้วก็เรื่องของเทเลกราฟกับมาริโซ โปเชติโน่เนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องติดตามข่าวไว้ดีครับแมนยูนี่กับโปเชติโน่นี่พูดตรงๆฮะไม่แน่เหมือนกันก็มีโอกาสนะครับที่เหลือก็ขอแสดงความยินดีกับโคพาเมอร์นะครับที่ได้รางวัลนะฮะ Premier League Game Changer of the Season คือเป็นตัวเปลี่ยนเกม ของ Premier League นะครับก็ได้รางวัลนี้ไปก็แน่นอนฮะแกไม่ได้เปลี่ยนแค่เกมครับแกเปลี่ยนทั้งทีมเลยนะฮะสำหรับโคพาลเมอร์นะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันครับก็เรื่องโค้ชเนี่ยผมว่าถ้าเราติดตามข่าวมาทุกวันเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีชื่อวนเวียนกันอยู่แบบไม่ค่อยเยอะมากนะครับเริ่มแคบลงเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นเดแซบี้โทมัสแฟรงค์เอนโซมาเรสกาอะไรวนๆอยู่อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันเริ่มแคบลงมาเรื่อยๆแล้วก็อย่างที่แมตต์ลอบอกครับน่าจะเป็นวันที่หนึ่งมิถุนายนที่เราจะได้รู้ครับว่าเชลซีจะได้ใครเป็นโค้ชส่วนที่เหลือก็มีเรื่องของทีมสุดท้ายที่ได้โควต้าขึ้นมาเล่น Premier League ก็คือเซาท์แฮมป์ตันนะครับสุดท้ายเอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับได้จากทางอดัมอาร์มสตรองนะครับแหมก่อนเกมนึกว่าลีดส์จะดูเหนือกว่าแต่ว่าสุดท้ายเป็นเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เท่ากับเลสเตอร์นะฮะอิปสวิชทาวน์แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันขึ้นชั้นนะครับอ่ะก็ เดี๋ยวรอดูครับว่าเซาท์แฮมป์ตันขึ้นมาแล้วจะตกไปอีกหรือเปล่านะฮะแล้วก็มีช่วงเวลาสัก ตีสองตีสามบ้านเรานะผมทิ้งท้ายแล้วกันนะครับเบนจาคอบก็รายงานนะครับบอกว่าทางเดซบี้เนี่ยมีโอกาสรับงานคุมทีมที่เชลซีนะครับแล้วก็ นอกจากนี้เบนจาคอบก็รายงานว่าเชลซีอยากจะใช้ วี เอ อาร์ ต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับเพราะก่อนหน้านี้มีการโหวตแล้วเหมือนกับแฟนบอลเนี่ย นะฮะก็ปรากฏว่าแฟนบอลเอ่อขออภัยบรรดาหลายๆสโมสรเนี่ยก็บอกว่าไม่อยากให้มี วี เอ อาร์ แต่ว่าเชลซีดูเหมือนจะอยากให้มี วี เอ อาร์ ต่อไปนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมีความเห็นอย่างไรเรื่องโค้ชคนใหม่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้อยากสนับสนุนช่องอยากสนับสนุนคอนเทนต์ข่าวแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับ Super Thanks ให้การสนับสนุนก็ขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ